นี่นะนี่นะนี่นะสนุกจังเลยสนุกจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันเนี่ยอ้า เฮ้ยเฮ้ยที่นี่มาที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมฉันกลายเป็นเด็กวะเนี่ยเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉันวะเนี่ย ที่นี่เหมือนในเกมเลยแฮะในเกมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันว่าแต่นี่เราหลุดมาอยู่ในเกมเหรอเนี่ย ฉันจะต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ยอุ้ยเสียงฉันก็สลับเป็นเด็กสลับผู้ใหญ่อะไรวะเนี่ยนี่ฉันกำลังจะกลายเป็นเด็กเหมือนในเกมเหรอแล้วนั่นใครกันเนี่ยสวัสดีนายชื่ออะไรเหรอ
เด็กใหม่เหรอ
ใช่แล้ว
มาจากไหนอ่ะ
ฉันหลุดเข้ามาในเกมนะนายคือตัวละครในเกมไม่ใช่เหรอ
ตัวละครในเกมอะไรไม่รู้เรื่อง พูดอะไรเนี่ย
แล้วที่นี่ใครเป็น เจ้าของที่นี่เหรอ
ก็
เอามีเด็กใหม่เหรอ
นี่ไงนายอะไรไม่รู้เข้ามาถึงพูดถึงอะไรเกมเกมอ่ะ
อะไรเกมเกมอ่ะ
สวัสดีนะฉันชื่อการน่ะ
สวัส
อ่ะสวัสดี
ดีการ
สวัสดีแล้วพวกนายชื่ออะไรกันเหรอ
เราชื่อกรีน
แล้วนายล่ะ
เราชื่อพีซ
อ๋อแล้วที่นี่เป็นที่ของใครกันเหรอ
ก็ครูมะเขือเทศ กับมะนาวไง
อ๋ออ๋อ
และครูไปไหนแล้วล่ะ
เออ
แล้วที่นี่อ๋อนี่คือห้องเด็กเล่นเหรอเนี่ย
ครูครับอยู่ไหน
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นมะเขือเทศยักษ์มาโอ้นั่นเหรอครูมะเขือเทศกับครูมะนาวมันพวกเขาเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมพวกเขาทำตัวแปลกๆกันเนี่ยน่ากลัวจังเลย
ปกติออก
แล้วนี่คืออ๋อ นี่เหมือนในเกมเลยแฮะ มีบ้านโอ้มีบ้านมีสไลเดอร์ด้วยเหรอเนี่ยขอเล่นหน่อยนะ
มาเลย
เล่นเลย
โย่วิว สนุกจังเลยแฮะอันนี้คือเกมกระโดดตามสีเหรอน่าจะเล่นอย่างนี้แฮะฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
อุ้ยนายเก่งจัง
เอ้ยพอดีฉันเก่งที่สุดอยู่แล้วโอ้ไม่นะเขาเห็นฉันแล้วฉันจะต้องทำยังไงดีเนี่ย
ทำไมนายเก่งจังเลย
เอ้า
โอ้ นายเป็นใครกันเนี่ย
สวัสดีฮะพอดีผมเป็นเด็กใหม่นะฮะ
โอ้ เป็นเด็กใหม่เหรอ โอ้ ยินดีต้อนรับแล้วกัน
แล้ว ผมต้องทำยังไงบ้างเหรอ
อืสวัสดีจ้ะเด็กใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วฮะ
เออว่าหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะเนี่ย
ชื่อว่าฟรีโต๊ดฮะผม
เอ๊ะแต่เมื่อกี้กูได้ยินว่าชื่อกลาร
เออทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะคุณครูน่ากลัวจังเลย
อ้าวไม่ต้องกลัวไปนะจ๊ะอาซี่
ชื่ อการครับชื่อการครับทั้งสองคน ทำไมต้องมองด้วยสายตาอย่างนั้นด้วยอ่ะ
เอาแล้ว
เออ
ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่หรือยัง
อ๋อกรีนคุงกับเพชรใช่ไหมผมทำความรู้จักแล้วฮะ
อ่าแล้ว มานี่ดีกว่างั้นเดี๋ยวครูจะพาไปทัวร์ดีกว่า
ได้ฮะแต่ให้ครูมะเขือเทศถอยไปหน่อยนะผมกลัวมากเลยอ่ะ
นี่ มิสเตอร์โทเมโต้
เออ
เด็กก็กลัวหมดแล้ว
มีอะไร
โอ้ผมก็แค่อยากเล่นด้วยเองนะคุณครูมะนาว
โอ้ยไปเลยไปเลยไปหา
น่ากลัวจังเลย
ก็ไป
ของกิน
ได้ไปหาอะไรกินดีกว่า
เฮ้ยครูทับผม
โอ้ยกูขอโทษเอาเป็นว่าเอานวดหลังให้แล้วกัน
เย่
มาจากการเดี๋ยวครูจะพาทัวร์คือคุณครูมะเขือเทศเขาก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะเราไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก
คือครูมะเขือเทศจะไม่กินผมใช่ไหมฮะ
อ่ะเขาค่อนข้างที่จะบ้าของกินนะแต่ว่าเขาไม่กินเด็กๆแน่นอน
โอ้
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วโอเคเราไปทัวร์กันดีกว่าสำหรับห้องที่การอยู่ตอนนี้นะจ๊ะก็จะเป็นห้องของเล่น
โอเค ห้องของเล่น
อย่างที่รู้กัน ใช่เด็กๆก็จะมาอยู่กันห้องนี้บ่อยที่สุด เพราะว่าทุกคนก็ต่างชอบเล่นของเล่นอะเนาะ
อืม
<laughs> มาต่อห้องต่อไปกันดีกว่าจ้ะ ห้องนี้ก็จะเป็นโถงกลางตรงนี้จะเป็นที่ดู โซฟาเล็กๆไว้ดูทีวีแล้วก็มีหนังสือส่วนฝั่งนี้นะจ๊ะก็จะเป็น สถานที่เรียนของเรานั่นเองเวลาทุกคนเรียนทุกคนก็จะมานั่งตรงนี้กัน
โอ้
ต่อไปนะจ๊ะการตามครูมาเร็ว ตรงนี้นะก็จะเป็นห้องอาหารของพวกเรานั่นเอง เอ้ยมิสเตอร์โทเมโต้
โอ้ยคุณครูมะเขือเทศกินเยอะมากเลยอ่ะ
นั่นแหละเขาค่อนข้างที่จะ ตะกะนิดหน่อยอะจ้ะ
ครูน้ำลายกระเด็นใส่ผม
นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวอยู่ไป
กูกระเด็นมาถึงนี่แล้วกู
ก็ชินเอง <laughs> แล้วหิวไหมจ๊ะเนี่ย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรฮะไม่หิว
ยังไม่หิวเหรองั้นเดี๋ยวครูจะพาขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันเนาะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยจะกินฉันไหมเนี่ย
ตามครูมาเลย ไม่ต้องกลัวไปนะจ๊ะการ
แล้ว แล้วคุณครูสอนวิชาอะไรเหรอฮะ
ครูสอนคณิตศาสตร์
เฮ้ย
โอเคโอเคงั้นเรามาดูกันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องพักของพวกหนูๆ
โอ้ยเหมือนในสควิดเกมเลย
ก็จะเป็นห้องแบบนี้ ใช่แล้วตรงนี้ก็จะมี การเป็นที่แบบสไลด์เล็กน้อยเพื่อผ่อนคลายนะจ๊ะ
แล้วผมต้องเดินตรงไหนเหรอฮะ เออเสียงอะไรเนี่ย อืม เอ้ยเพชรหลับแล้วเหรอ เป็นเพชร ได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ยเสียงเหมือนตัวเราอยู่ในท่อเลยเอ้ย ไอ้นั่นฉันจะลงไปดูนะ เออ เอ้ยนี่คือทุกคนหลับกันแล้วเหรอ เอ้ยคงจะหลับกันอยู่แหละ เออ เสียงมาจากห้องนี้เหรอเนี่ยเออ เฮ้ยนั่นมันเจ้าหนูนี่นะมันทำอะไรอยู่ที่ท่อน่ะ เออ หายไปแล้ว มุดเข้าท่อไปแล้วเหรอ มันเปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ย นี่ไง มีท่ออยู่ตรงนี้จริงๆด้วย
ทำอะไรเหรอจ๊ะกา
ฮะ
ร
ไม่นะคุณมะนาวผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผม
ทำอะไรเหรอจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย
Hello Welcome สวัสดีการยินดีต้อนรับเข้าสู่คา คณิตศาสตร์ของครู
คาบคณิตศาสตร์
วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะได้เรียนด้วยกันตัวต่อตัว
เอ้ยทำไมทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ย
วันนี้ครูมีคำถามมาให้ทั้งหมด6ข้อที่เราจะต้องตอบครูให้ถูกไม่งั้นลองเงยหน้าขึ้นไปข้างบนสิว่ามันจะมีอะไรตกลงมานั่นมันแท่งเหล็กนี่นะ
ไม่นะ นี่มันแอนวิลนี่คุณครูบ้าไปหรือเปล่า
เอามาเลยข้อแรกกันดีกว่า2 บวก 3ได้เท่าไหร่
2 บวก 3เหรอ2 บวก 3 2 บวก 3
ตอบมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้น 3
5 5 5 5ได้5ครับ
2 ถือว่ายังรอด ต่อไปข้อที่2 3 บวก 4 บวก 5ได้เท่าไหร่ให้เวลา 5 วิ
3 บวก 4 บวก 5 3 4
1 2 3 4 5
5 11หรือเปล่าคะ11
ผิด
ฮะ ไม่นะไม่โอ้
ครูบอกแล้วนะว่าให้ระวังเข้าไว้ให้ตั้งใจเรียนน่ะ
หั วเกือบแตกแล้ว
นี่มันเป็นคาบเรียนตัวต่อตัวของเรานะจ๊ะอย่าลืมสิให้ตั้งใจเรียนให้มาก คำถามข้อที่3 5 บวก 5 บวก 2 บวก 1ได้เท่าไหร่ให้เวลา5วิ
5 บวก 5
5 4 3 2 1หมดเวลา
บวก 13 ครับ13เอ้ย
ไม่ทันแล้วหมดเวลาก่อนก็อย่าลืมรักษาเวลาด้วยนะจ๊ะในการที่จะตอบแต่ละครั้ง
เฮ้ย
ต่อไปข้อที่4อย่าลืมนะว่าตั้งใจเรียน5 บวก 5 บวก 6 บวก 9 บวก 8ได้เท่าไหร่ ให้เวลาทั้งหมด5วิ
ได้ เออใช่จะไปรู้5 บวก6 บวก
5 4 3
20ครับ 20
2 ผิด
โอ้ไม่นะ เฮ้ยที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ยเอ้ย
โอ้ สวัสดีการ
เฮ้ย
ฉันรู้สึกหิวมากเลยช่วยหาของให้ฉันหน่อยสิ
คุณมะเขือเทศอยากจะกินอะไรเหรอฉันเดี๋
ฉันหิวมากมากเลย
ยวหามาให้นะคุณมะเขือเทศอยากจะกินอะไร
ตอนนี้ฉันอยากกินคัพเค้กไปหามา
ครับเค้กเหรอเดี๋ยวผมหาให้นะครับเค้กครับเค้กอ๋อนี่ไง นี่ครับครับเค้ก นี่นะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันฝันไปเหรอ
เฮ้ย เอ้านายตื่นแล้วเหรอ
ฉันตื่นแล้วแต่ว่ามันเหมือนฝันที่เหมือนจริงมากเพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์กับมันหวานยังอยู่ในตัวฉันอยู่เลยหรือว่ามันจะเป็นความจริงอะ
เอา นายหมายถึงอะไรอ่ะ
คือฉันจะบอกความจริงนะคือฉันน่ะไม่ใช่คนจากในเกมหรอกพอดีว่าฉันมาจากชีวิตจริงน่ะฉันแค่หลุดมาอยู่ในเกมเกมนี้น่ะ
เป็นอย่างนั้นเองเหรอ
ใช่แล้วล่ะ นายพอจะรู้วิธีจบเกมไม่สามารถช่วยชีวิตฉันได้หรือเปล่าว่าฉันอยากออกไปจากที่นี่มากเลยอ่ะ
อืม นายต้องเอายาไปปาใส่ครูมะนาวกับครูมะเขือเทศเกมนี้ถึงจะจบลง
แล้วห้องลับนั่นอยู่ตรงไหนเหรอ เอ้ยหรือว่า
แต่ฉันจะพา
ฉันอ๋อห้องลับตรงที่ห้องนั่งเล่นห้องเด็กเล่นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่นายรู้ได้ไงอ่ะ
พอดีว่าตอนพวกนายหลับมันมีหนูตัวนึงเข้ามาในท่อนั่นเหมือนกันแล้วก็ครูมะนาวก็เจอฉันน่ะแล้วฉันก็ต้องไปเรียนกับครูมะนาวเรื่องมันยาวมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะนำทางไปแต่ฉันไปกับนายไม่ได้นะ
ได้เลย คงไม่มีโอกาสได้เล่าอะไรนะ
ไปเร็วโอเคนายไปเร็วไปเร็ว
โอเคโอเคโอเคหวังว่าครูจะไม่เห็นนะเอ้ยเดี๋ยวนะครูอยู่ตรงนั้นนี่เอง
เออทำตัวเนียนๆไว้เนียนๆไว้
เนียนๆไว้เหรอ
สวัสดีมาเรียนกันดีกว่าจ้า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอไปเล่นแป๊บนึงครับครูพอดีว่า
ใช่ครับขอเล่นแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
อ้า วการเป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะหลับสบายหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะ
หลับสบายมากเลยครับ
สบายจริงเหรอจ๊ะ
สบายมากเลยครูมะนาวทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ
จะไปไหนกันล่ะจ๊ะมาเรียนกับเพื่อนเพื่อนสิ
เล่นแป๊บเดียวครับจะไม่ถึงเวลาเข้าเรียนนี่
เล่นแป๊บเดียวครับยังไม่ถึงเวลาเลยฮะ
รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ
ครับ
เฮ้ย ไอตรงนี้ใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่มาเลยมาเลย
นายเปิดให้ฉันหน่อยได้ไหมโอเค
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
ขอบคุณนายมากนะพีท เพชรนี่นะ
โอเค
เดี๋ยวนะมีรูปอะไรอยู่ด้วยเหมือนจะต้องลงไปทางนี้แฮะ โอ้ย โอเคต้องรีบหาเดี๋ยวครูมะเขือเทศหรือครูมะนาวจะมาเจอเราเสียก่อน อยู่ไหนนะอยู่ไหน นี่ไงนี่คือยาพิษสินะ โอเค โอเค ตรงนี้มีบันไดอยู่เหมือนจะต้องทุบไปนะโอเคครูมะนาวตายซะเถอะย่า
เอ้ยเราไม่รู้คุณแล้วนายทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยแก
นายทำอะไรอ่ะ
นี่แก
อ้าวอ้าวโอ้ย
ตายนะครูมะนาวครูมะเขือเทศแกเนี่ย ตัวการทำให้ฉันกลายเป็นอย่างนี้ เอ้ยตายแล้วตายหมดเลยโอเคฉันน่าจะกลับโลกกันนะย่า โอเคนั้นกลับบ้านดีกว่า ว่าแต่ทำให้ฉันกลายเป็นเด็กแล้วเนี่ยไม่